วันนี้พาเพื่อนๆ FC มาชมนะครับ บิ๊กทวีชัย โปรโมชั่นบิ๊กทวีชัยภาพยนตร์นะครับ มาตั้งจอเสร็จตั้งแต่เมื่อเช้านะฮะ นี่เรามารอบบ่ายรอบเย็นนะครับ มาเก็บบรรยากาศนะครับ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆ FC ได้ชมกัน น่าจะจอ 16 เมตรนะฮะ จอ 16 เมตร ทีมงานกำลังพักผ่อนครับ
อะไรครับ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
ครับ เครื่องปรุงครับผม
ถ่ายรูป
เดี๋ยวไปคุยกับทีมงานก่อนครับ ใคร ฮะ ว่าจะไม่มาแล้ว แล้วก็ต้องมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านโนนสมบูรณ์นะครับ ตำบลเมืองยาง บ้านยาง ตรงข้ามกับบ้านยางครับ วันนี้เรามาทวีชัยนะครับ แล้วเจอกันค่ำคืนนี้นะครับ พร้อมลั่น ไม่ข้างบนก็ข้างล่างนะ ลั่น
แน่นอนนะครับ จอ
มีสัญญาณด้วย
น่าจะเปื้อนนะครับ เอามาตาก เอามาล้าง
อันนี้มันฉายแบบไหน เครื่องฉาย
<laughs> อ่ะ บนก็บนไป <laughs> เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ครับ นี่นะครับ ท่านหนึ่งครับ ทีมงาน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกๆ คน เช็ดจอใหม่นะครับ สวัสดีครับ ตลิน โอ้ สวัสดีផងเด้ย เบมเน่เด้ย
สวัสดีครับ
<laughs> ខំហเลย เห็นถ้าสวัสดีก็ខំហแต่เคลียตุ๊บไป ใช่ไหมอาจารย์ตง สวัสดีจ้า ครับ <laughs> บรรยากาศโดยรวมนะครับ ตั้งเสร็จตั้งแต่เช้านะ โอ้พื้นที่ให้เนาะ สบายไม่มียุบ นี่ทีมงานอีกคน เว้นดำกลึบ <laughs> ได้จ้ะ สอนตี
โอ้ยติดในกล่อง
เพื่อนๆมาดูนะครับกำลังต่อไฟจำไฟอยู่ ต่อไฟจะวิ่งดิ ฮะ
เดิมวิ่งให้ตัววิ่งไม่วิ่งดิ ไม่ เกิดอัตโนมัติบอกเยอะ
ตัวจำมัน
จำบาน
เลยไม่ลงครับ <laughs> ต่อไปก็ต่อไปเรื่อย แล้วก็จำ <laughs> อ๋อนกจองสะดี มวยปีเหรอ จองเรือบนี่
เอาเรื่อง
ทำเป็นสัญลักษณ์ครับคือการมัด แต่ละข้อแต่ละข้อ
8
จองหนึ่ง อีกขั้นหนึ่งครับ <laughs> จริงนี่ <laughs> กำลังจำสายนะครับ ดูบรรยากาศโดยรวมนะฮะ โอ้เขามีเสียงเพลงเราต้องหลีก ว่าไงทหาร <laughs> ทัพบก เป็นทหารนะครับทหาร นั่งคุยกันคลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมมา นั่งคุยกับทีมงาน แต่ทีมงานไม่อยากสนนะครับกำลังทำงาน เนาะ ไม่เลยเนาะ <laughs> สวัสดี จอ18นะครับจอ18ไม่ใช่16 18นะครับ ขนาดบ่าย 2บ่าย 3จะ4 โมงแล้วแดดยังร้อนอยู่ นี่นะครับการทำงาน ข้างละ24นะครับตู้เบสเหมือนเดิมนะฮะ เบสกระแทกข้าง เหมือนเดิมเหมือนเดิม กลางแหลม8ใบนะ1 2 3 4สถานที่กว้างนะครับ เป็นลานซีเมนต์นะครับสถานที่กว้าง ลานซีเมนต์ทางโน้นโดมนะฮะ ก็เป็น สร้างเพื่อที่ ในหมู่ ถ้าจะจัดงานก็มีโดมพร้อมนะ เป็นสถานที่จัดงานโดยเฉพาะนะครับ ประจำ บ้านโนนสมบูรณ์นะครับ ทีมงานข้างบน ก็กำลังต่อสายอยู่เหมือนกันนะฮะ นะโบบายเฮ้ย โบบายให้ไหน อ๋อ กำลังโฮบายฮะโฮบาย ทีมงานโฮบายอย่างเงี้ย นะ โฮบายอย่างเงี้ยนะ กินข้าวเย็น ร้อนไหมข้าว
เออเรียว
กินข้าวเย็น อ๋อโฮบายโฮบายเนอะโฮบาย รอ
ข้าวบูด
อืม
เจ๊ก็บูดข้าวก็บูด
บูดหมดเลย เมนด้วยนะ อ๋อ
มา
ได้ เมนด้วยเอา ไม่ได้บูดนะครับเราก็หยอกเล่นนะ กินข้าวกินข้าว จอ18นะครับผม ลมมัน เป่าแล้วมันเลย พับเอง เดี๋ยวรอสักครู่ทาง ทวีชัยโปรโมชั่น ก็จะลองนะครับ เช็คซาวด์ เช็คเสียง
ไลค์ไปเลยกดไลค์พี่กดไลค์ไปเลย
กินข้าวอิ่มหรือไม่อิ่มเนี่ย
กดไลค์ไปเลยไลค์ไลค์ กดไลค์ไป
เย็นแล้วทางทีมงานทวีชัยยังไม่ได้ลงนะครับมาจะรอ ให้เพื่อนๆได้ฟัง แต่ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็ไม่ได้ลงไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะ บันทึกให้ได้ฟังกัน จอ18 เมตร ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กับทวีชัยโปรโมชั่นทวีชัยภาพยนตร์นะครับ สวัสดีครับ ร้านค้าน้อยครับ ไม่เยอะ